มาดูเรื่องของการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานกันบ้างนะคะ ล่าสุดกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานผนึกเครือข่ายเดินหน้าพลิกโฉมแรงงานรุ่นใหม่สู่การจ้างงานยุคดิจิทัลเพื่อเตรียมคนทำงานสู่อนาคตค่ะ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดงาน Thailand Digital Employer Day สองพันยี่สิบสี่ ยกระดับแรงงานดิจิทัลขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยสู่ความมั่งคั่งและยั่งยืน พร้อมกล่าวปาฐกถาพิเศษ ยกระดับศักยภาพแรงงานไทยสู่การจ้างงานยุคดิจิทัล นายพิพัฒน์กล่าวค่ะว่างานนี้จะเป็นเวทีแบ่งปันประสบการณ์และความรู้ระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน อีกทั้งจุดประกายให้องค์กรนายจ้างผู้บริหารบุคลากรและแรงงานเร่งพัฒนาความรู้และทักษะด้านดิจิทัล ทั้งนี้จากผลสำรวจการเติบโตของตลาดไอทีทั่วโลกของ ไอ ดี ซี พบว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลาดไอทีเติบโต ยี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้อัตราการจ้างงานด้านไอทีเติบโตไปด้วย และยังคาดการณ์ว่าตั้งแต่ปี หกหก ถึง หกแปด ทั่วโลกจะเผชิญปัญหาความต้องการบุคลากรไอทีมากกว่า สอง ล้านตำแหน่ง ทักษะด้านดิจิทัลจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ
ให้ ชาวโลกได้รู้ว่าประเทศไทยเราโดยกระทรวงแรงงานเราได้ยกระดับนะครับ เรื่องของแรงงานดิจิทัลนะครับซึ่งไม่ใช่เราเพิ่งยกระดับในวันนี้นะฮะเราก็มีการยกระดับมาโดยต่อเนื่อง แต่หลังจากนี้ไปผมคิดว่าเราคงจะต้องเร่งนะครับ ในการที่จะยกระดับ แรงงานที่ให้เข้าถึงดิจิทัลให้ได้นะครับ
ในงานยังมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่เครือข่ายพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบสี่ แห่ง ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาฝีมือแรงงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจค่ะ